ก็ผมเองเข้าวัดประมาณปีสองห้าสองแปด ทำบุญเรื่อยมาจากน้อยๆก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแต่เนื่องจากงานที่กระผมทำนะ เป็นงานที่ต้องออกต่างจังหวัดครั้งละนานๆเป็นเดือน หรือหลายเดือน แต่เมื่อมีโอกาสกลับเข้ากรุงเทพก็จะไปวัดเสมอครับ ถ้าช่วงไหนหยุดตรงกับงานผ้าป่าหรือกฐิน ก็ผมก็จะมีโอกาสทำบุญ และทำหน้าที่กัลยาณมิตร บอกบุญเรื่อยมา ที่จำได้ก็คือบุญซื้อที่ดิน สองพัน ไร่ ได้เดินชวนคนเขาทำบุญ ถ้าไกลก็จะนั่งรถเมล์ บอกเขาได้คนละห้าสิบคนละร้อยบ้าง หรือมากกว่านั้นบ้าง รวมแล้วได้เป็นไร่เลยครับ ดีใจมาก เมื่อปีสองห้าสามสองได้เปลี่ยนงานใหม่ ได้เงินเดือนเยอะขึ้นมากก็จริง แต่ก็ต้องเดินทางไปกับเรือบรรทุกปลาแช่แข็ง ครั้งละประมาณหนึ่งเดือน ทำอยู่ประมาณสิบปี
โอ้โห
เพราะผมเป็นช่างเครื่องทำความเย็นครับ แต่ก็ไม่ทิ้งวัด มีโอกาสเป็นประธานรอง หล่อรูปเหมือนหลวงปู่หนึ่งกิโลกรัม กว่าๆได้สำเร็จ เป็นเจ้าภาพเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์หนึ่งต้น และสามารถบอกให้พี่ๆได้สร้างองค์พระ และบอกบุญองค์พระรวมแล้วได้ร้อยกว่าองค์
สาธุ
ตอนบอกบุญสนุกมากเลยครับ รวมทั้งบุญสภาธรรมกายสากลและบุญอื่นๆอีก ช่วงปีพศสองห้าสี่สองลาออกจากงาน เพราะบ่อยครั้งที่กับผมมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ แต่ตัวเองไม่ได้อยู่ร่วมในวันงานบุญใหญ่ ขัดใจมากเลยครับ
โอ้
เลยออกมาซะ
ครับ
โอ้ แหมมีความตั้งใจดีอนุโมทนาด้วยนะลูกนะ
ครับ
บุญแรงดีๆจะจะลืมดูงานไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ช่วงที่ผมว่างงาน ก็ผมก็ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ปกป้องพุทธศาสนาอย่างสนุกสนานครับ รถที่ใช้อยู่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากหมู่คณะที่เดินทางเข้าวัดมาด้วยกัน
ครับ
กระผมเริ่มทำงานอีกครั้งเมื่อปีสองห้าสี่สี่ ทำบุญเต็มกำลังทุกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ดั่งใจ เพราะมีภาระนี้อยู่บ้าง แต่ผ้าป่าวัดละบาทไม่เคยตกบุญเลยครับ ขณะนี้กระผมเป็นห่วงคุณแม่และเตี่ย เพราะก่อนนี้เมื่อกระผมทำบุญอะไรก็จะบอกบุญคุณแม่ และพี่ๆเสมอ
ครับ
แม้อยู่ไกลกัน คุณแม่และพี่ๆก็จะร่วมบุญมามากบ้างน้อยบ้าง แต่มาช่วงหลังที่มีข่าว ทำให้ทุกคนรวมทั้งคุณแม่เชื่อข่าวไปด้วย ทุกคนพยายามห้ามกระผมมาตลอด จนกระผมไม่กล้าบอกบุญกับคุณแม่และพี่ๆอีกเลย ล่าสุดงานวันสลายร่างคุณยายที่สามกุมภาพันธ์ ก็ได้กัดฟันไปบอกบุญคุณแม่และพี่ๆอีกครั้ง
ครับ
เพราะไม่อยากให้ทุกคนที่เรารักเนี่ยพลาดบุญ
ครับ
สามหมื่นวัด ในครั้งนั้นปรากฏก็ได้ผลครับ ทุกคนร่วมบุญมาหมด
โอ้
แม้ไม่มากนัก แต่ก็เป็นความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของผม ที่ทุกคนเริ่มเข้าใจอีกครั้ง นี่เป็นยอดนักสร้างบารมีที่
ครับ
สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย
ครับ
ไม่มีท้อแท้ท้อถอยในการสร้างบารมีเลย โดยเฉพาะพี่ชายคนโตที่มีความตระหนี่มาก ยังได้ร่วมบุญมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โอ้โห
ซึ่งกับผมคิดว่ามากที่สุดในชีวิตของท่านทีเดียวอุ้ยสาธุแหม
โอ้ สาธุ
กระผมน่ะปลื้มครับ แต่คุณแม่ดูท่านไม่ค่อยจะปลื้ม ยิ่งเตียของกระผมพูดไทยได้น้อย ฟังไม่รู้เรื่อง จะรับบุญได้แค่ไหน ถึงอย่างนั้นกระผมก็ได้สร้างพระให้ท่านทั้งสอง ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ กลัวว่าท่านทั้งสองจะรับบุญไม่ได้ครับ คุณแม่มีลูกทั้งหมดแปดคน กระผมเป็นคนสุดท้องครับ กระผมเคยฟังจากคุณแม่เล่าว่าสมัยก่อนท่านลำบากมาก ขนาดท้องแก่ยังต้องแช่น้ำเพื่อร่อนหาเศษแร่เลี้ยงชีวิต
โอ้
ต้องกรีดยาง และที่สำคัญเป็นที่เกลียดชังของคุณยาย คุณยายนี่คงเป็นคุณแม่ของคุณแม่มั้ง
ครับ
ท่านบอกคุณยายจะแกล้งทุกอย่างเหมือนเป็นศัตรูกัน แม้กระทั่งวันแต่งงานยังโดนแกล้ง สมัยนั้นมีสวนยางเป็นร้อยไร่ คุณแม่กระเตีย ท่านทำสวนปลูกผัก คุณแม่ใช้ไม้ตีหอยทากที่ไม่กินผักมากเลยครับ
โอ้โห
คุณแม่เคยผ่าตัดบ่อยมาก ในชีวิตเกินหกครั้ง
โอ้โห
ผ่าตัดคอพอกสองครั้ง ผ่าท้องอีกสองสามครั้ง ผ่าสะโพกขาอีกสองครั้ง
โอ้
โดยใส่เหล็กระหว่างสะโพกกับขา ใส่เหล็กครั้งแรกเดินไม่ถนัดหมอบอกว่ายาวไป ไม่ไม่วัดซะให้ดีซะก่อน
อ่า ใช่
ไปผ่าอีกให้กระดูกที่ยันข้อต่อสั้นลง ค่อยดีขึ้นแต่เวลาเดินก็ยังเจ็บทรมานมาก จะได้เสียชีวิตลงเมื่อแปดมกราคมสองห้าสี่หก อายุได้แปดสิบเอ็ดปี
อ๋อ
ก็ถือว่าอายุยืนทีเดียวแหละ
ครับ
โอ้โห ผ่านสมรภูมิผ่าตัด
โอ้โห
หลายครั้งเนาะ
ครับ
ส่วนเตี่ยเป็นคนเฉยๆไม่ค่อยจะมีปัญหา มีหน้าที่ฉีดยาฆ่าแมลงในสวนผัก
อ๋อ
นี่แหละจะเป็นปัญหาแหละ ฆ่าไก่กินเป็นอาหารประจำ
โอ้
ไม่มีปัญหา นี่แหละจะเป็นปัญหาเนี่ย
โอ้
เพราะซื้อมาจากตลาดบอกว่าไม่อร่อย สู้ข้ากินเองไม่ได้
โอ้
หลังๆลูกๆไม่ให้ข้าจึงมีโอกาสทำน้อยลง ท่านได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณเจ็ดปีครับ คือก่อนหน้าคุณแม่เสีย
ครับ
เจ็ดปี พี่ชายคนโต อายุหกสิบเอ็ดปี มีหุ้นส่วนโรงกลึงมีสวนยางร้อยกว่าไร่ ชอบสะสมพระเครื่อง พระเก่าๆ
ครับ
เป็นคนตระหนี่มาก
อ๋อ
ภรรยาก็ตระหนี่อ่ะขันน้ำพะลองนะ
ครับ
มีลูกสาวหนึ่งคนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ตระหนี่เหมือนกัน
อ๋อ
อือหือ
อ๋อ
ปัจจุบันพี่ชายเป็นโรคไต ต้องล้างไตทุกอาทิตย์ ก็ผมเขากราบเรียนถามว่า เตียกับแม่ ตายแล้วไปไหน บุญองค์พระที่กับผมสร้างให้เตียท่านจะได้รับหรือไม่คือสร้างให้ เพราะท่านอนุโมทนาบุญไม่เป็น บุญที่สร้างองค์พระให้คุณแม่รวมทั้งที่ท่านร่วมบุญมาด้วยเนี่ย จะช่วยท่านไปสู่สุคติไหมครับ ทำไมคุณแม่ยังถูกผ่าตัดบ่อยมาก เป็นกรรมอะไรจึงทำให้แม่ต้องถูกยายแกล้งมาตลอด
ครับ
พี่ชายคนโตทำกรรมอะไรครับจึงต้องเป็นโรคไตแบบนี้ ก็ผมทำกรรมอะไรมาครับจึงทำงานไม่อยู่กับที่
ครับ
อืม มันก็แล้วแต่เราอะเนาะ บังเอิญเรามีขาซะด้วย
ครับ
บุญอันใดที่ทำให้ท่านทั้งสองมีความสุขดีครับอ่ะว่ากันไปเลย ต้อง ฝันในฝันนั่นแหละ
ครับ
และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะนั้นยืนยันว่า เป็นเรื่องฝันนะ จิตท่านก็ไม่ผ่องใส จึงไปเกิดเป็นไก่
อ้าว
และก็ถูกเจ้าของก็เชือดมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังเป็นไก่อยู่
โอ้
กรรมยังหนามาก โดยเฉพาะโมหะเนี่ยครอบงำมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกตอนนี้เนี่ย ก็ยังเป็นไก่ คือไก่นี่รู้สึกอย่างไร
ครับ
ไก่ถ้ากรรมหนักอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเป็น
ครับ
<laughs> เป็นไก่
ครับ ครับ
เอามาน่าศึกษานะ
ครับใช่
แต่หลวงพ่อว่าเราไม่ค่อยคิดกันหรอกว่าไก่รู้สึกไง
ไม่ได้คิด ครับ
เคยคิดไหม
ไม่เคยครับ
ถ้ากรรมมันหนักมันก็คิดเป็นไก่
อ๋อ
ถ้าจะหมดกรรมจากไก่มันมันคิดอีกอย่างนะ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าไม่บอกเขาไม่รู้เห็นไหม
ครับ
มันสู้ฝันในฝันไม่ได้
ครับ
คุณเตี่ยท่านก็เลยรู้สึกเป็นไก่ เมื่อเห็นคนก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะโมหะยังหุ้มหนาอยู่
โอ้
ให้กินอะไรก็กิน แล้วก็ พอคนไล่จับก็ตกใจกลัว
ครับ
โดนจับเชือกก็เจ็บทุกข์ทรมาน แล้วก็ นึกแต่ไก่ไก่นั่นแหละ
อ๋อ
เพราะเป็นไก่ให้นึกเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ไก่นึกเรื่องหุ้นได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ได้ครับ
หุ้นหวยมวยมานึกไม่ออก
ครับ
ก็เลยไปเกิดเป็นไก่ต่อไป
โอ้
บุญที่ส่งไปเนี่ยก็ไปคอยก่อน
ครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ผ่อนหนักเป็นเบานะลูกนะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวหนักเป็นเบาเบาเบาไป พอท่านหมดอารมณ์ที่จะเป็นไก่เนี่ยท่านจะรู้สึกด้วยท่านเองเวลาบุญเยอะๆขึ้น
ครับ
โมหะมันบางลงไปกรรมบาง ส่วนแม่ตายแล้วไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา ไปเกิดเป็นเทพธิดาสายคนธรรพ์
อ๋อ
มีวิมานเป็นทอง
ครับ
แต่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะบุญที่สร้างพระไปให้ และบุญที่ลูกชวนท่านทำนะ ที่ผ่าตัดบ่อยๆเพราะกรรมปัจจุบันเป็นหลัก
อ๋อ
เป็นหลักเลย เป็นกรรมฆ่าสัตว์
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อยอะไรต่างๆเป็นต้นเป็นอจินกรรม
ครับ
ทำบ่อยๆมันก็สั่งสม ทำให้ไปดูดกรรมปาณาติบาตในอดีต
ครับ
ทำให้ ต้องผ่าตัดกันบ่อยๆกรรมปานาปัจจุบันเนี่ย มันไปดูดกรรมปานาในอดีต
ครับ
ที่ถูกยายแกล้งตลอดก็เพราะว่าในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นเพื่อนผู้หญิงกัน เป็นเพื่อนกันแต่เป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ไปชอบชายหนุ่มคนเดียวกัน
อ๋อ
ปรากฏว่าชายหนุ่มนั้นมาชอบ แม่
อ๋อ
ในชาตินี้เนี่ย
ครับ
ยายในชาตินั้นก็โกรธ เพื่อนสาวในชาตินั้นคือแม่ในชาตินี้ เลยโกรธข้ามชาติ
อ๋อ
มันมีเชื้อเพราะได้แกล้งๆหน่อยรู้สึกแค่มัน
อ๋อ
สบายใจถ้าไม่แกล้งแล้วอึดอัด
อ๋อ
เพราะนั้นเวลาอึดอัดก็เลยต้องเอาอึดออก
อ๋อ
จะเอาอึดออกได้ก็ต้องแกล้งกัน
อ๋อ
เออเพราะนั้น ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมที่ติดตัวแม่มา
ครับ
บันดาลให้ยายเนี่ย เกิดความรู้สึกอยากจะทำอย่างนั้น
ครับโอ้โห
พี่ชายเป็นโรคไตต้องล้างไตเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตก็เป็นพ่อค้าที่ หน้าเลือด มักจะโชว์แต่ของดีเอาไว้ข้างบน
ครับ
แต่ละขายของไม่ดีที่อยู่ข้างล่าง
โอ้
บางทีก็โกงตาช่างนี่ในอดีตนะ
ครับ
เป็นต้น ส่วนกรรมปัจจุบันก็คือกรรมตนีนะความตระหนี่
โอ้
สองกรรมมารวมกันก็เลยทำให้เป็นโรคไต
อ๋อ
จะแก้ไขได้ก็จะต้องละความตระหนี่ และต้องทำการค้าอย่างซื่อสัตย์ รวมทั้งต้องหมั่นสั่งสมบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนา หนักก็จะเป็นเบา
ครับ
ถ้าเบาก็จะหาย ถ้าตายก็ไปดี
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ทำงานไม่อยู่กับที่นะ เพราะว่าขาดมหาทานบารมี แล้วก็ปัญญาบารมี คือความรู้น้อย เมื่อขาดทานบารมีเนี่ยมันก็เลือกงานไม่ได้
ครับ
ขาดทานบารมีก็ต้องอยู่ใน จุดที่กำลัง บุญที่พอมีอยู่นั้นได้ศึกษา เรื่องราวที่พอจะเลี้ยงชีพได้
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ให้ทำบุญทุกบุญโดยเฉพาะปฏิบัติธรรม เมื่อใดเข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะไปช่วย ทั้งเตี่ยทั้งแม่ทั้งใครๆได้ถ้าลูกนะ
ครับ
เมื่อช่วยตัวเองได้นี่ก็เป็น Case Study ของ ลูกผู้มีบุญ ซึ่ง รัก ในการสร้างบารมีดีเหลือเกิน
ครับ
ครูไม่ใหญ่ในปลื้มใจในการสร้างบารมี แล้วก็ เป็นผู้นำบุญเป็นยอดกัลยาณมิตร เป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ อย่างนี้หายากอดทนสร้างบารมีต่อไปนะลูกนะ
ครับ
ภพชาติต่อไปชีวิตของเราจะดีกว่านี้ มากมายทีเดียวแหละ ละโลกแล้วเราก็จะได้ ไปอยู่สุคติโลกสวรรค์
ครับ
โดยเฉพาะเป้าหมายที่จะไปดุสิตบุรี
ครับ
ต้องสร้างบารมีให้เยอะๆนะลูกนะ